เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะ ลงไปว่ายน้ำมาแล้วก็ จับปลามาเยอะเลย แต่ว่าไม่เจอ bladderfish ก็ไม่เป็นไรมั้ง กินไปก่อนนี่ เอ๋ hookfish โอเค เขาบอกว่าไม่ให้กินหนวดมัน อืม แล้วเราจะเลือกอะไรได้ไหม บูมเมอแรงเอามากินอีกหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรา เราขาดไอ้นี่มากเลยอะค่ะ เอ่อ เราขาดน้ำอะนะคะ โอเค กินปลาแล้วจะฉลาด แต่ว่าเรา คงจะไม่ได้ฉลาดไปกว่านี้แล้วล่ะ เอ้ย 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 ได้ ได้ โอเค ขึ้น อ่ะ ไป ลงน้ำ ออโรราจะระเบิดแล้วอะนะ แต่ว่าเราก็ ก็แปลว่าไม่ให้ไปแถวนั้นนะป่ะ ถ้าได้จับปลาอีกแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เราต้องการ ใช่ เฮ้ย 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 กินก่อนแล้ว อยู่ไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วแก แล้ว เออ มา โอเคนะคะ พี่มาจับปลานะคะ พี่ไม่ได้มาสร้างอาณาจงอาณาจักร หรือว่า ฆ่าสัตว์ประหลาดอะไรทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้คือพี่ขาดน้ำแล้วพี่ก็ ต้องไปจับปลา หรือว่าถ้าเกิดว่าต่อไปเราแบบว่าฟาร์ม bladderfish ได้เราจะแบบว่าทำไอ้นี่ดีไหม บริษัทขายน้ำดื่มดีไหม อือหือ เออ ใช้ได้ใช้ได้ เอ้ย เยอะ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  จับมาได้กี่ตัว เฮ้ย จับมาได้หลายตัว โอ้กินกิน เอาละ ได้ละ รอดแล้วจ้า กินน้ำ และกินได้อีก โอเค ฉันไม่ตายแล้วจ้า แต่ว่า เอ่อ ของเยอะมากเลย เอ่อ ทำอะไรก่อนดีอะ อืม มัน table fish อะไรเนี่ยยังใช้อะไรไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ nutrition block ก็ยังไม่ขาดนะคะ เพราะว่าเรา เรากินเยอะมากนะคะ อ๋อ first aid ก็ไม่ขาด โอเค creep vine ปะ เราออกไปเที่ยวเล่นกันดีกว่า เราต้องการ เอ่อ เก็บอะไรได้ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้ ทำไมครั้งเนี้ยต้องมาอยู่ใกล้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ มากินกินกิน แกจะพาฉันไปลงถ้ำเหรอ เฮ้ย น่ากลัวปะวะ อาจารย์ เฮ้ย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  salt deposit ไอ้ metal salvage เฮ้ย หรือว่าเกมมันเริ่มรู้ว่าเราแบบว่า เฮ้ยอาจารย์จ้า หรือว่าเกมมันรู้ว่าเรากากวะ มันเลย drop ของให้เราใหญ่เลย หรือเปล่า เฮ้ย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 เอาขอขอขอ salt อยู่ตรงนี้เหรอ หรือว่านี่มันคือแหล่ง salt
Thirty seconds.
เออฮะ ออกซิเจน เนี่ยแหละ จริงๆเราก็ยังไม่ตายนะ จริงๆเรายังว่ายน้ำได้อยู่ แต่ว่ายานออโรรามันจะระเบิด เราก็อ่ะไประหว่างทางกลับบ้าน หาอะไร มีอะไรไหมนะ เออ เห็นเงาตัวเองนะ เออ อ่ะ ไปจับปลากลับบ้านหน่อย ขอจับปลากลับบ้านหน่อยจ้า เอ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้ย ได้ของ โอเค คุ้มกว่าปลา เดี๋ยวนะ ปลา ขอปลา ปลาไปไหน อุ๊ย อุ๊ย เอ้ย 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 เฮ้ย ฉันอยากได้ไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัวอันตราย เอาตัวอื่นก็ได้ เออ เออ บูมเมอแรง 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 Inventory full โอเค อ่ะ งั้นกลับบ้านก็ได้ค่ะ ทำไมอ่ะ Inventory มันชอบ full อ่ะ กลับบ้านไปกองน้ำ โห แต่ว่ารอบเนี้ยนะ ได้ของมาเยอะเลย รีแพร์ อ๋อ เออ ยังไม่ได้เคฟซัลเฟอร์ นะ อ๋อ เพลงมาเลย อ่า Metal Salvage ก็ได้มั้ง โอ้ อืม อืม เออ เก็บอะไรมาก็ทำทำมันไปเหอะ ขับคราฟไป เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ่า เดี๋ยวนะ แงะ Copper Wire ได้แล้ว เอามาทำอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน อ่าอ่าโธ่ ไม่น่าเอาไปเล่นเป็น lubricant เลยอะ <laughs> ก็ได้เดี๋ยวว่ายน้ำออกไปตัดมาใหม่นะ ไอ้เหลืองๆนี่ใช้ เออ สอง สองอัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำ Pathfinder ได้นะคะ อ่าฮะ อ๋อ แล้วไงอะ เรา Cave Sulfur อืม ไปไปก่อนที่น้ำเราจะหมดอีกแล้ว เราจะออกไปหา อุ้ย จะเย็นแล้วอ่ะ ไปทางโน้นแล้วกันนะ มันเริ่มจะ โอ๊ย ไอตัวนั้น แงะ ไปหาตัวที่ต้องการก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอ ขอ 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 มาหาพี่หน่อยแล้ว เออ มา สองอัน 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 เร็ว หนึ่ง สอง อุ้ย เฮ้ย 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 เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่ากากอีวะ อ่ะ อ๋อ inventory มัน full เราไม่ได้กาก เออ เราก็นึกว่าแบบแหม โถ ปะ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  กลับเข้ายาน โหย มัน มันเริ่มแบบว่าพังมากแล้วอะ เราจะทำยังไงอะ มันต้องหา repair tool ให้ได้อะ อืม อ่า โหย อะ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนแล้วกัน Deploy holographic Pathfinder disc map away back out of caves อืม คือเราอะไม่ได้จะเข้าถ้ำอะไรให้มันวุ่นวายอะตอนเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรอะ เอามาก่อนก็ได้ แล้วก็เราก็หาอะไรกินก่อนเนาะ อ๋อ cook hover fish firm low fat cure food เอ่อ ทำปลาเค็ม อืม ไม่เอาอะ เพราะว่าตอนนี้เราขาดน้ำเนาะ เรากินปลาก่อนแล้วกัน ปะ กินปลา ฟิน คือ อืม สิ่งที่ต้องการเหรอ ไทเทเนียมอิงกอต เอาไว้ทำอะไรก็ยังไม่รู้นะ ไม่เป็นไร อ่า จะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ <laughs> ไทเทเนียมมีเพียบเลย ซอลด้วย อ่ะ กิน เออ ได้น้ำเพิ่มอีกหน่อย แล้วเราจะยังไงดีปะ ลงถ้ำเนาะ โอเคค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจ เขาบอกว่า อุ้ย อุ้ย <laughs> อ่า โอเค มืดเหรอ งั้น ไฟฉายหน่อยก็ได้ อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไฟฉาย ไฟฉายอยู่ช่องห้า เอาไป ใช้ได้ปะวะ อ่ะ ลอง อุ้ย ไม่ใช่ อ๋อ อ้าว เรายังไม่ได้ทำเหรอ ไฟฉาย อุ้ย งั้น ไปมืดๆก็ได้ ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปกิน มา เราจะตามปลาไปนะจ๊ะ ไปกินกินก่อน ขอกินหน่อยไม่ได้หรอไอ้ทำไมมันไม่ collect ให้อ่ะ อ๋อ เพราะว่าเราของเต็มเหรอ ไม่จริงมึง ฮ่าฮ่าอะไรอ่ะ งั้นนำนำเที่ยวไปก่อนแล้วกันนะ พี่กากอยู่หนูรู้ยัง <laughs> ไม่มีอะไรเลยว่ะ ถ้ำเหรอ ฮัลโหล ถ้าลงไปอ่ะ เราจะได้อะไรดี เอ้ย เฮ้ย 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 <laughs> ไม่ใช่ละ มันจะเมื่อกี้จะมีตัวอะไรแหละ <laughs> บอกแล้วไปถ้ำตอนกลางคืนไม่ดีเนาะ เฮ้ย แล้วทำไมเราต้องกลัวด้วยอ่ะ ทาดา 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 มันไม่มีอะไรให้เรากินเลย ขอกินปลาหน่อย ปลากากาก็ยังดี เออ ปลา นั่นไง กลาสที่ต้องการ ลงไปเอาไหมล่ะ เออ ไปก็ได้ จะตายก็ตาย ไม่กลัว กลัวไหม กลัว ฮ่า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  อ้าว นั่นไง มีตัวอะไรมาแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล ยิ่งอยู่นานยิ่งไม่ดี เข้าไปเอามาเลยจ้า อุ้ย มีเยอะ อุ้ย เฮ้ย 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 ออก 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 เฮ้ย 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 ยังไม่เจอตัวอะไรวะ ไป ได้กินไหมอะ ไม่ได้ โอ้ อ่ะ ไป งั้นกลับ กลับยานก่อน อุ้ย ยานฉันอยู่ตรงนี้ อือหือ อืม ต้องกลับมาเจอยานพังๆที่ก็ยัง ซ่อมได้ยังอะ เมื่อกี้ไปเอาอะไรมา glass โอเค เดี๋ยวนะ เออ repair อ๋อ ไม่ใช่ ต้องการ sulfur เอาอะไร glass ทำอะไรได้บ้างอะ glass เฮ้ย อ๋อ glass กับแบตเตอรี่ เฮ้ย เอาไฟฉายเรายังไม่มีนี่หว่า อ่า วิตายตาย งั้นเราต้องไปทำแบตเตอรี่มาใหม่ เอ่อ copper ore <laughs> หายาอีกแล้ว แบตเตอรี่ power cell ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ฮะ กินอะไรก่อน people <laughs> เออ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินแล้ววะ ทาดา ไม่มีอะไร อืม ไม่เป็นไร ช่างมัน อ่ะ กิน อ่า ก็มีสแกนเนอร์ อ้าว ทำสแกนเนอร์ได้ก่อน <laughs> Quartz salt salt deposit ยังไม่ต้องใช้แล้วกันเนาะ ไปต่อไป เราไม่ท้อแท้ อุ้ย เฮ้ย เออ
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
เอ้ยงั้นเราเข้าก่อน
The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight,
หนีก่อน หนี ก่อน หรือเราต้องออกไปดูวะ
seven,
เราจะตายไหมอะ
six, five, four, three, two. New blueprint acquired. For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
อืม แปลว่า ต่อไปก็จะบินเข้า เออไม่ใช่ <laughs> ว่ายน้ำเข้าไปแถว The Aurora ได้นะ ไป เราจะต้องใช้ ที่ไฟอีกหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่แล้วนี่ อ่า เราต้องการแร่มากกว่า แต่รอบนี้ไม่เห็นน้องพยูนเลยอะ ตัวอะไรอะ โอ้ยสวยจัง อุ๊ย ขอ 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 อุ๊ย อ๋อ ไม่อะ เนี่ย อืม เฮ้ย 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 ตัวอะไร แก แก เฮ้ย อ้าว โอ้ย เมทัลใช่ไหม เออ เอา เอายังดีเก็บของได้
Thirty seconds.
ไป ไปไหนต่ออะ หลงทางแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไอ้นี่เริ่ม เริ่มมีแบบว่า เทรสเหรอ ไม่กิน ไม่กิน ฉันจะกินตัวอื่น
Oxygen.
ออกซิเจน มืด มืดนะ ปะ กินน้ำ แล้วก็ไม่มี โอ้โอ อ๋อ จะเจออะไรไหมเนาะ อุ๊ย มีของ ต้องขึ้นแล้วล่ะ ไป กลับยานน่าจะของเต็มมือ อีกแล้ว <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ repairer เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทาดา อุ๊ ไทเทเนียม ไทเทเนียม rubber glass enamel glass ต้องการทองแดงว่ะ ฮ่าฮ่า โถ คอมพิวเตอร์ชิป อือหือ ยังไม่ได้อะไรเลย อืม อ่ะ กินก่อน แล้วกัน โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เออ ลืมดู Garryfish อีกแล้ว Creeper อีกแล้ว เมื่อกี้โดน damage มาด้วยอ่ะ ใช่ เราต้องการอะไรไหม Radiation Suit Lead อือหือ Fiber Mesh ต้องการสอง ทำก็ได้นะ ของมันเต็มอ่ะ Fiber Mesh ก็ได้ ไหน Fiber เอ๋ อ้าว Creep Wire อ๋อ ต้องเอามาสองอัน แงะ แล้วเราพอมีที่ไหมอะ <laughs> ไม่มี เราต้องกิน <laughs> แล้วก็เอาของเก็บด้วย Metal Salvage ยังไม่ต้องเอาออกมาก็ได้มั้ง เพราะว่าของเต็มเลย Glass Quartz อ่ะฮะ ปะ เราไปเอา Creep Wire มานะ แล้วเราก็จะมา อืม แต่ว่ามันไม่ค่อยได้อะไร ไป Lubricant เอามาทำไมไม่รู้เยอะแยะ Silicone Rubber craft แล้วก็ craft อีก Pathfinder เมื่อกี้เริ่มมีปลากินเรา กัดเราแล้วอะ อ่ะ ไม่เป็นไร หาอะไรได้ก็เอาไปก่อนนะ ทาดากระโดดลงน้ำ คือคิดว่าเราคงจะต้อง แบบลองว่ายไปให้มันไกลขึ้นใช่ปะ คลิปว่าย ไป เก็บ เอาออก ใช่ แล้วก็ ต้องการอะไรวะ นะ สว่างเหรอ Inventory full <laughs> เก็บอะไรไม่ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าเอาจริงๆแล้วจะว่ายน้ำเล่นไปเฉยๆก็ได้นะ มันก็แบบว่า <laughs> relaxing ดี <laughs> ปลอบใจตัวเอง อ่าฮะ Fiber mesh ได้มาแล้ว ทำอะไรได้ยังอะ สูตรสูตร อ๋อ เออ ต้องมีอย่างอื่นอีกนี่ โธ่ อุ้ย ทำอะไรได้ไหมอะ ไทเทเนียมอิงกอต มันเอาไว้ทำอะไรอะ glass แร่ควอตซ์เหรอ ทำได้นะ ไม่ต้องกลัว หวังว่า enamel glass อืม สต็อกเกอร์ ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วมั้ง เอานะ จะทำไหมอะ ซิลิโคน rubber ทำไปเถอะ ประหยัดที่ เก็บไว้ก่อนละกัน สต็อกเกอร์ สต็อกเกอร์ทู bleach เออ salt and coral tube เออ เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกัน coral tube คิดว่าพอได้นะ ทาดา ไปไหนดี เฮ้ย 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 ของ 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 เออ ใช่เปล่าอ่ะ ไม่ใช่ของ อันนี้อะไรอ่ะ Coral Shell Plate อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของที่เราต้องใช้หรอ โอ้ นี่ไง อืม อืม ใช้สแกนเนอร์ได้ไหมอ่ะ อืม อ่ะ หาแชร์ก่อนนะ เออ อันที่สอง ใช่ เอ้ย สร้างได้เว้ย ไอเนี้ย
New blueprint acquired.
new
Oxygen.
ไปเออ อ่ะ ได้อะไรหน่อยก็ยังดี Rabbit Ray เอา เออ เออ อยากได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขอ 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 ขอมากินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อย ไม่ได้ ไม่เอา เออ ลืมชักมีด มันเลยกล้าบินมาใกล้อะดิ ฮัลโหล ฮัลโหล ขอกินหน่อยเร็ว ขอกินหน่อยเร็ว ไม่ให้หรอ แงะ อ่ะ ก็ได้ <laughs> ไปละ หมด เอ
Oxygen.
๋ อืม เราต้องจับปลามากินบ้างแล้วเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย Table Coral เออ มา มา เออ ไป อืม อันนั้นคือ floater เขาสอนวิธีใช้อะ
Seek fluid intake.
ขาดน้ำแล้วครับ มา ปีเปอร์ก็กิน มาแล้ว มาแล้ว ปีเปอร์ ปีเปอร์ กินก่อนแล้ว มาให้กินหน่อย ปีเปอร์จ๋า ปีเปอร์ ปีเปอร์ ไม่ให้กิน มันว่ายหนี อ่ะ ไปก็ได้ กับยาน คือคะแนนอาหาร <laughs> ไม่มีนะจ๊ะ แงะ มีอะไรอะ ไทเทเนียม enamel ชนะ โอ ทู ฟิน first aid อืม เอ๋ เมื่อกี้เรา อะ อืม เมื่อกี้เราไปเอาอะไรมาเนี่ย ขาดแบตเตอรี่ ขาด bladder fish อืม เออ เมื่อกี้ตกลงออกไปไม่ได้อะไรเลยเหรอ ห้า table coral <laughs> ฮ่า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  เอามาทำอะไรอ่ะ อืม จะไม่รอดแล้วจ้า น้ำไม่มีนะ งั้นออกไปหาปลาก่อน แล้วทำไมเมื่อกี้จับปลาไม่ได้อะ ปีเปอร์มาแล้ว เออ ไป กินก่อน กินปีเปอร์ก่อน มา เน้นการเอาตัวรอดนะ เอ่อ ตัวอะไรอะ Rotten Cooked <laughs> ไม่เอาอะจ้ะ มันเน่าแล้วใช่ปะ ไปหาปลามาอีก ไปทางนี้ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะ เออ แต่ว่ารอบเนี้ย ไม่เจอน้องพยูนเลยอะ เออ ไป ไป ขอ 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 ปลาตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เร็ว มาเร็ว ไอ ไอ ฮัลโหล ฮัลโหล มา เก็บ ไม่ยอมว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอวะ งั้นเราต้องกินอะไรอะ พีเปอร์เหรอ อ้าว พีเปอร์โดน floater แดกเหรอ เออ หรือว่าเรากินไม่ได้อะ อุ้ย เก็บพีเปอร์มาเต็มเลย อ่ะ กินพีเปอร์ไปก่อนแล้วกัน <gasps> ชีวิตอันยากเย็นลำเค็ญเหลือเกิน เรากินตัวนี้ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย ฮัลโหล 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 กินไม่ได้เหรอ เฮ้ย ได้ไงอะ ทำไมอะ อืม นี่มันเป็นเกมฝึกจับปลาเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไร
Vital signs stabilizing.
<laughs> โอเคค่ะ พอแค่นี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย อาจจะไม่กล้าอัพคลิปแล้วก็ได้ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือหาปลาไปวันๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย <laughs>